ดอกนี้ก็อ้วนมากค่ะ เห็ดผึ้งเกาลัดนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าพฤศจิกายนยังมีให้เก็บอยู่ค่ะ
มาเด้อขวัญเอ้ย พี่น้องมาเบิ่งเด้อ พ้อแล้วปีนี้จ้ะ เห็ดขอนสน หรือเรียกว่าเห็ดฮาริมัชค่ะ ป๊าดเบิ่ง สะออนเด้อ กองามๆ เลยพี่น้องเบิ่ง สุดยอดเลยจ้า กอนี่ ยังงามเลย เบิ่งดอกอวบๆ เลยจ้ะ ป๊าด คักคักคัก ยั่วมา โอ้ โอ้โหโห ปิดปิดกบกบ เบิ่งนี่จ้ะพี่น้อง ยังงามเลยเห็ดขอนสน พ้อแล้วปีนี้ ปี 2566 หรือว่าปี 2023 จ้า โอ้ โชคดี โชคดี ว่าซั่นตั๊ว <laughs> ยกโป้งอย่างนี้เลยจ้า เพิ่งได้พ้อกับเขาจ้ะ สิสิ้นปีแล้ว ป๊าดติโถ <laughs> อยากหัวเจ้าของเด้ ขอถ่ายไว้หลายๆ แน่จ้ะ โดนเทื่อก็สิได้พ้อ โอ้ ครั้งที่แล้ว ไปพ้อในป่า หนึ่งดอกมันตัวที่เก็บมาได้ นอกนั้นก็ใหญ่แบบว่าเฒ่าแล้วก็เก็บบ่ได้กินบ่ได้จ้ะ ยังงามเลยเบิ่งพี่น้อง แกงแซ่บแกงอร่อยเด้อจ้ะ เดี๋ยวเอิ้นหมู่มาเอา พ้อแล้ว ข้อยถ่ายมาให้หมู่เจ้าเบิ่งเด้อ นี่เลยจ้า สิให้หมู่ผู้นี้เด้อ เอาไปลองชิม เพิ่นมาเก็บเห็ดนำกันปีนี้เป็นปีแรก ให้เพิ่นชิมหลายๆ อย่างเลย ปีหน้าสิได้รู้ว่าเก็บเห็ดอันใดบ้าง งามๆ จ้าพี่น้อง นี่เลยเด้อ เดี๋ยวสิเอาเห็ดไปให้เพิ่น ดีใจคักจ้ะ พาหมู่เก็บเห็ดอีหยังเพิ่นก็มักเบิดเลย กินอันนั้นก็แซ่บ กินอันนี้ก็แซ่บไปเบิดแหม ม่วนๆ หาเห็ดนำกัน ป๊าด อย่างหลายเลย
เอาหมด
ทัดคันตะเลน อู้ อันนี้ก็สวยนี่พี่นี่ ตรงนี้อีกนี่
เยอะเลยนี่
ยังเยอะเลย ป๊าด
ใหญ่
อย่างหลาย พูนนั่นอีกเหลืองๆ เยอะมาก นี่เด้อเบิ่ง
เอา
เบิ่งตะกร้าเพิ่น หมุนกล้องก่อนเด้อ ป๊าด เบิ่ง เบิ่งอย่างงามเลย นี่ อ่ะ พี่ตัดขาก่อน
ไอ้นั่นตัดแล้ว
อันนี้ตัดแล้ว โอ้โห มันมันมัน
ได้นะ
ใช้ได้เลยจ้ะ สุดยอด ไปเก็บกันต่อ ฝนลงเม็ดละ
วันนี้ลมค่อนข้างแรงนะคะ 13 องศาสภาพอากาศ